คนผูดกลางคืนเนาะขอไผ่ผูดกลางคืนเด้อพิมขามาให้ไม่ควันเนาะผูดกลางคืนเนาะ ขออนุญาตเปิดไพ่เนาะทำน้ยท่ายักพาดวงหากับคนพูดกลางคืนเนาะไพ่ใบที่หนึ่งเดอะสตาร์เขามาเนาะคนพูดกลางคืนเนาะไพ่น,ะนี้คือการเลยพูดกลางคืนก็พูดกลางเวน้นเนาะพูบอกว่าเดอะสตาร์เนาะความหวังความมุ่งหวังความตั้งใจเนาะหนาเวียการเงินการงานอันไม่ที่ว่าตัวเองตั้งใจไหวเนาะรอคอยไหวอาจจะเกิดมาเกิดผลจะมีความสําเร็จเด้อพูว่าเจ้าจ้าเป็นสิ่ง ใหม่ๆเนาะจะมีสิ thumbs, e, you, tai, ่งใหม่ๆเขามาหาเจ้าธุรกิจการเงินการค้าของเจ้านี่มีความเจะิญกล่าวหนาแต่ว่าคนเกิดพูดกลางคืนอยากมีโลกส่วนโตสูงเนาะอยากใส่ชีวิตอยู่แบบโดดเดี่ยวเนาะ่หยุงโ่เกียวบ่วนบบวุ่นบว่ายก็ภัยอะไรก็บอยหายภัยนี่มาวุ่นมาว่ายเนาะพูมาคนพูดกลางคืนเนาะจะได้เดินทางเนาะไปในสถานที่ซักซิ์ไก่ผู้ไก่นามเนาะเพื่อไปขอพรจากสิ่งศักซิ์เด้อพนบมาว่าพูดกลางคืนเนาะส่วนคนที่โสดยังบมทันมีคู เนาะนมาเป็นคนทีมี่โลกส่วนโตสูงเนาะใส่ชีวิตอยู่กับตัวเองเนาะใส่ชีวิตอยู่กับธรรมศาสตร์หาธรรมศาสตร์บำบัดเนาะคนผูดกังขึ้นนี่หาเงินเกง่งใส่เงินเกง่งคือกันเนาะคนมา ส่วนไผ่ใบที่สองเนาะของคนผุดกลางคืนเจ็ดดาบมาบอกว่าเจ้ายาภาวะผะวงเนาะยางงงงงิ่งงิ่งเดี๋ยวผลมายาคืดทั้งหนายาเอออยากไดทั้งหนาเลยยาสุขิดเสียดายทั้งหลังเนาะผลมาในส่วงเวลานี้เนาะคนผุดกลางคืนเจ้าตองแข่งขันกับตัวเองเดี๋บ่บมีไผ่เป็นผู้ที่แข่งขันกับเจ้าโตเจ้าเองเนี่ยิดเจ้าเองให้เจ้าแข่งขันเนาะผลมาหนาเวียการเงินการงานของเจ้าในส่วงเวลานี่เนาะเจ้ามีความซรับสนให้เจ้าคอยผิด จรนาเนาะคอยเหตุคอยทําแล้วทุกอย่างจะเกิดความสำเร็จให้เจ้าให้เจ้าฟังหูไหวหูเนาะให้เจ้าฟังผูที่ผ่าน ผ่านประสบการณ์มาเนาะเพื่อให้เขาแนะนําในหนาเหวี่ยงองเจา้าเนาะให้มีการดีขึนเนาะมีความลาบลื่นขึ้นเพราะว่าการตัดสินใจของคนผุดกางขึนตัดสินใจแบบโลเลเนาะเพราะว่าเจดด่ามาบอกว่าตัดสินใจโลเลบอมีความเสื่อมันยุบหนายุบล้างยุบเอาทั้งหนาบ่หรือเอาทั้งล้างดีเพราะว่าเพิ่นยังล่างเลในความคิดเลยยังล่างเลในการตัดสินใจเนาะในส่วนเวลานี่คนที่มีครนะูเนาะเห็นวหมมุกมุน เก่ากัวเมามม่วตั้งแต่ก็บเบียกก็งานเนี่ยผนว่าหายพรพันเนาะหายเห็นขอบขั้วเอาขอบขั้วเขามาใส่ผมเนี่ยผนว่ายาวนแต่เบียกหลายแจ้งหน่อยจะมีปากมีเสียงกระโผบก็ขั้วเนาะผนว่าคนพูดกลางคืนเนาะหายใส่ใจกับคนที่ขอบขั้วมีปัญหาหนาเบียกการเงินการงานหายปรึกษาคนที่อยู่อ,อมข,งขังเฮาคืขอขอบขัวเฮาผัวเฮาเมียเฮาเนาะจะสวยสีแหน่แนวทางไหนบางข้งเนาะคนพูดกางคืนอาจจะเฮียนจบบบสูงเนาะแต่ความคิดไอเดียเนาะไอคิว อาจจะใส่คำว่าออกมาคือคนจบปริญญาโทก็มีเนาะคำว่าของคนเกิดบ้านพูดกลางคืนนี่นะจะสวยแก่ไขให้กับอุ่มคนหล,ลายคนได้เนาะแต่ว่าแก่ไขตัวเองบ่ได้เพราะว่าเพิ่นหยุ่งเพิ่นมิตรหยุ่งร้ายมิติขืดสิิงที่เพิ่นบ่ท่านไดนลงมือทำเนาะเพิ่นขืดยานบ่ได้แต่ไผบอกว่าบ่ให้คิดยังเด้อเนาะแล้วใบใบที่สามเนาะของคนพูดกลางคืน The เดอะสเตนเนาะสเตนนี่มาบอกว่าพูดกลางคืนเนาะเป็นผูท้ทีมีความเข็มแข็งมีความแข็งแห้งเนาะเห็นบอกผู้ยิงกับสิงโตเนาะผลว่าสเตนนี่แข็งแห้งเนาะอาจจะเป็นเมลี่ยงเดียวพอลี่ยงเดียว,ยดยวได้เด้อผมบอกว่าในส่วงเวลาเนี่เนาะคอยเหตุคอยทำและใส่ความอดทนใส่ความเยือกเย็นเนาะหายใจเย็นเนาะแล้ว เขามาบริหารเวียกงานการเงินการงานบริหารเหลืองขอบครัวของเขาด้วยความใจเย็นแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเนาะสิ่งที่โหดหายเนาะที่กําลังเกิดกับคนผุดกังคืนมีปากมีเสียงการเสียงเงินเนาะเออการมีขอมีเค้นเนาะจะเลย ลดพรหายไปเดิ่นว่าด้วยคว่ว่าคนผุดกลางขึ้นเป็นคนที่มีสติปัญญาดีเนาะใส่ว่าจาที่มีสินแก้ไขปัญหาใดถูกเหตุการณ์เด้อเอาตัวหลอดใดนพิ่นว,ว่าเห็นบอกสิงโตเนาะสิงโตเป็นสัตว์ที่หายแต่ว่าผู้หญิงผู้นี้สามารถเอาชนะสิงโตใดคือใส่ความดีใส่ความเยือกเย็นและใส่ ข่วมพยายามเนาะแล้วนาทีเวียยเงินการงานของคนผุดกลางคืนจะผ่านไปด้วยดีต้องมีคววมอดทนเนาะต้องมีคววมสู่ส้นเนาะยายาสู่ใจห่อนหลายเด้อพนบอกว่าถามว่าเฮาใจห่อนคววมผิพลาดมันจะเกิดข้นเหตุห้ยคนผุดกลางคืนนี่เนาะทีกําลังเริมตนเหตุธุรกิจหรือว่าดําเนินธุรกิจอยู่จะพังเพลงเด้ออันนี้ให้ใสชีวิตแบบมีสติเนาะส่วนไผ่สรุปของคนเกิดผุดกลางคืนเนาะพนบอกว่า เจสมินเนาะเจสมินนี่ไมายถึงว่าไผ่กําเวนเนอพี่น้องเนอะจสมินมาบอกว่าถาคนพูดกลางคืนเนาะเฮ็ดดีคว่ำดีก็จะตอบสนองถาเฮ็ดซัวคว่ำบ่คว่ำซัวก็จะตอบสนองเนอเพิ่นบอกว่าไห้ค้นพูดกลางคืนเนาะ มันสางท่านปรามีเนาะให้เฮ็ดในสิ่งทีดีให้เฮ็ดในสิ่งที่หเห,หมาะสมใส่คําปาคําเบาทีอ่อนโยนเด้อคุณมาใส่หัวคิดปัญญาให้ถือรักถือแบบยาสูเอาใจตัวเองจนเกินไปเนาะถามว่าเฮาเอาใจตัวเองหลายมันจะหักพังเพงในหนาเวียกของเฮาเดอ้อคุนบอกว่าในส่วนเวลานี้เนาะคนวมาอาทิตนี้ผายจัสมินมาสรุปว่าขอหายคด ผุดกลางคืนนี่เนาะอยู่ในคววมสงบแล้วให้มันไหวผ่าสูตรมนอุทิศบุญกุศลให้แกซับพระเวสีเห็นบ่มซับพระเวสีเจ้าก,กรรมนายเวสโนทีเก่าขวัวเมามัวล่อขอส่วนบุญอยู่ณเวลาปัจจุบันนี้เนาะให้ไหวผ่าสูตรมนและแผ่บุญให้เขาเนาะแล้วจะดีเกิดขืนชีวิตจะผ่านไปเนะาะผัยจะสมิ้นมาพิพากษาให้กับคนผุดกลางคืนว่าหากเจ้า แพรและแบ่งปันในสิ่งทีโลกในปัจจุบันนี้เจ้าจะรุดผลเนาะมีภากสาบอกว่าชีวิตเจ้าจะรุดผลจากกงกรมกรมกงเกลียนเนอะคนบอกว่ากรรมเว้นทีเฮามีพบเพออยู่เข้าเอิญว่าโคตแทงกรรมของธรรมศาสตร์เนาะคนบอกว่าหายเจ้ามันสางดีทำดีควมดีจะเสือสู้เจ้าเจ้ายาคิดลบเดิมคนว่าผล,ผลผลแพร่บุญอาโหสิกรรมเนาะคนว่าหายแพรและขออาโหสิกรรมคือบทต ทีเมขวันหายในมื่อวันค้าดบางนึงนี่เนาะที่ว่าเออหายไปเนาะที่ว่าอ่าขอโหสิกรรมหายสูบบดผยายุมละแหละกบะบดอ่าทรงเขาไปเกิดเนาะหลังจากที่ว่าเฮาเพยบุญหายเฮาแล้วเนาะเพยบุญหายเกจเจ้ากรรมนายเวนเด้ออันนี้เมจะบอกให้เลยเนาะจะอ่นานให้เลยอ่นานให้ฟังเนาะ,ะเมบดิเบิงปืมดอกเมกะทองทองขึ้นใจแหละ แล้วเข้าสงแพ่บุญกนเนาะนโมตซาสามเถือ่อและบอกว่าสาธุเดชภูขเขาซื้อนันนันาน,าน,านันนอยู่บ้านนันบ้านนี้เดน,นี้ภูขเขาโคแพ่บุญกุศลด้วยความศรัทธาต่อองค์พระสมมาสัมพุทธเจ้าข้าพระเจ้าซื้อนัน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 มีพระพุทธเจ้าเป็นทีพึงมีนางโทณีเป็นพญานโคแพ่บุญกุศลในมือนี้เจ้าหนี้คำนี้ให้ว่า ให้แกรับพัสัตหน่อยญ่เจ้ากรรมนายเวรทุกดวงจิตดวงวิญญาณที่มีความเกี่ยวของกับปุ้ขาขอจงได้สาเร็จบุญของปุ้ขาแล้วเอาตอนไปเกิดในโลกสุกติภูมิแต่เจ้าก็บอกว่าอาหังสุกิโตโฮมินิทุโคโฮมิอเวโรโฮมิอพยัญระโซโฮมิอนิโคโฮมิสุกิตนั่งปริหารันตุสุกีสุกี สัพเพสัตตาวิราหุนตุสัพเพสัตตาอพยภาสาหุนตุสัพเพสัตตาอนิคาหุนตุสัพเพสัตตาสุขีตนังปริหารันตุสุขีสุขีเจ้ว่าจังซี่เนาะแล้วเจ้าก็มาขออโหสิกรรมอิติปิโสยมรสโนสัมพุทโธนะโมพุทธายะกรรมธาโมกมสัมพุทโธกมจุติกมสัมพุทโธนะโมพุทธายะ กัญญากรรมังมนุกกรรมังอสัญจีกรรมั่งวิจีกรรมั่งผามันตุเมโยโทโสปุโถขอโหสิกรรมธรรมุขอโหสิกรรมสังโคขออาโหสิกรรมแล้วยังมีสัพเวสีเนาะทีล่อส่วนบุญที่ยังบวชันได้ไปเกิดเถื่อจะต้องบอกว่าสัพพังอภรรั h งขมาถาขมามีพันเตปุโถอรหังอรหังปุโถทาวิสุวรรณโนปุโธอรหังกรรมตมิตังกรรมพันธนั่งสีวิตตังขอให้ไปจุติขอให้ถูกสีวิตถูกดวงจิตดวงวิญญา จงได้รุดพลจากบีบากรรมจงไปพุทธไปเกิดในโลกสุกติภูมมมีแสงสว่างในทางโลกและทางธรรมผลบุญทีผู้ขาได้อุทิศในคำขึ้นมือนี้ในเสาร์มือนี้จงสําเร็จถึงผวกฐานทางหลายขอหายอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิดเนานะอันนี้แมนการเสริมดวงเนาะการแก่เข็ดห้กับคนเกิดบัานผุดกลางคืนเนาะที่ว่าเม่ได้อา่านไะผ่ให้เนาะอ่ะถือว่าผ่านไปเนาะผุดกลางคืนอ่ะมาเบิ่งเลขหน้าไผ่เนาะเลขสอง เลขเจ็ดเลขแปดเนาะคนพูดกลางคืนเนาะเลขสองเลขเจ็ดเลขแปดเดอ้ออ่าพานไปแล้วเนาะพูดกลางคืน